ดีพี่น้อง สิไปในเมืองจ้ารอรถเมล์ ให้เบิ่งดอกไม้มันกำลังขึ้นพี่น้อง ดอกไม้กำลังสวย กำลังมาลองมาแรงขึ้น มันถืกฝน มันซุ่ม ต้นนั้นก็ขึ้นแล้วค่ะ ต้นสิงโตสีเหลืองๆนั่นค่ะ ลางคนก็เอาไปแกง ว่าผักขี้เหล็กเนาะ มันน้อยกินบ่ได้เมื่อนั้น ปีที่แล้วลองกัน สมผักเสียนบ้านนี่ข่อยเกือบตายพี่น้อง ปากโปหมด มันแล้วแต่คนมันมันดัดจริตพี่น้องผู้กินบ่ได้ก็คือกินบ่ได้มัน ผักว่ามันผักคือกัน มันบ่คือกันมันซื่อคือกัน แต่มันแตกต่างกันเนาะ นี่ ต้นบลูแบร์ลิงงอน ปีนี้คือออกดอกออกจูมไว้แท้ สิดกให้เขาอยู่บ่นี่ นั่นนั่นนั่นลิงงอนออกหน่วยเลยเห็นบ่ นี่ กำลังหน่วยแดงพอวอพอแว่ อันนี้ก็ต้นดอกไม้เด้นี่ มันบ่ทันได้แทงดอก มันยังบ่แทงดอกจักหน่อยมันก็สิแทงดอก ซุ่มมากินผักป่าก็เริ่มออกเก็บแล้วพี่น้อง เขาเจ้าพากันไปเก็บต้นหอม ป่า มาเฮ็ดอั่นขนมกุ้ยช่ายกันเห็นเขาเจ้าลงเฟซอยู่ แต่ว่าแม่น้อยก็ ขอลาเนาะ เดี๋ยวไปในเมืองคันเห็นต้นไม้ก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกเด้อ ตอนนี้รอรถค่ะพี่น้อง รอรถมา เอาเอา มันจั่งใดกันแน่ฝนตกแดดออกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังพุ่นน่ะต้นสิงโตเหลืองๆพุ่น เขาเจ้าพากันนั่น นี่ค่ะ อันนี้เขามาตัดหญ้าแล้วมันก็เลยบ่ค่อยเห็น เขาเจ้าเก็บไปกิน เฮ็ดแกงขี้เหล็กบางคนก็เอาไปต้มใส่น้ำตาล แล้วก็ว่ามันเป็นน้ำผึ้งหญ้าสิงโต มันก็ แม่น้อยก็บ่เคยเฮ็ดเนาะก็เลยบ่ได้ชิมรสชาติ อันนี้เขาเอิ้นดอกหญ้ามันบ่อึดดอกค่ะ คันมันขึ้นคักๆนี่บ่ชนะตัด บัดนี้เวลามัน ออกใบแล้วบัดออกอันดอกมันนั่นเริ่มเฒ่าแล้ว ละอองมันปลิวมาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หูตูบตาตูบทั้งไอทั้งจาม แต่ว่าดอกสีขาวนั่นงาม ฝนตกแดดออกมันสิฮอดแม่ใหญ่พินบ่ล่ะนี่แม่ใหญ่พินไปก่อนแล้วพอแม่ใหญ่พินไปเจาะเลือดค่ะมื้อนี้ นัดกันไปหาซื้อกับข้าว เดี๋ยวนี้แม่พินรถมอไซค์เราอั่น รถมอไซค์แบตเสื่อมเราต้องไปซื้อก่อนมื้อนี้นั่งรถเมล์ว่าซั่นต่อรถเมล์สองรอบ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ผักขี้เหล็กผักกุมพี่น้อง กำลังเขียว นำทางนี่เขาเจ้าพากันกินเด้อค่ะผู้ผู้เขากินเป็นเขาเจ้าบอกว่ามันออกขมจักหน่อยว่าซั่น เอาไปแทนขี้เหล็กได้ว่าซั่นว่ากำลังงามส่ำนี้แล้วเขาเจ้าเก็บกิน หลายโพดในเมืองพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้ดู <coughs> หม้องคลองน้ำแฮ่งงามเลยนี่นี่คลองน้ำ งามคัก เขียวอ่อนๆเฮ็ดอัวรั่วอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> ผู้กินได้ดอกหวา ค่ะแม่พินแม่พินยังเจาะเลือดบ่แล้ว เดี๋ยวน้อยลงรถเมล์แล้วนะคะนี่ดอกเหลืองๆ ในเมือง อันนี้นา หน้าที่ว่าการเนาะค่ะเนาะหน้าที่ว่าการอำเภอ อันนี้ต้นเกาลักค่ะพี่น้อง แม่พินเจาะเลือดอยู่หม่องตึกขาวๆนั่นค่ะ แม่น้อยสิรออยู่ข้างนอกนะคะ เมื่อกี้ลงรถเมล์ตรงนี้ นั่นก็คือร้านแขกค่ะ เขาก็ขายเนื้อข้างในนำนะคะ รอแม่พินนี่ต้นเหลืองๆต้นสิงโต มาเบิ่งเกาลักกำลังแตกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นเตี้ยๆนั่นพี่น้อง คือว่าอั่นเจาะตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอันนี้มันสิบเอ็ดโมงกว่าเติบแล้วคือบ่แล้ว นี่จ้ะเกาลัก ต้นนี้ก็แม่นนั่นก็แม่นนั่นก็แม่นนั่นก็แม่นนะคะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด คันนับบ่ผิด ลงมาตั้งแต่หม้องป้ายรถเมล์เรียงมานี่แม่นเกาลักนะคะ เขาเจ้าก็เก็บอยู่เด้อบางคนเขาเจ้าก็มาเก็บไปขัวอยู่ นี่ดอกกำลังออกกำลังงามกำลังพลูพลี ดูดอกมันสิสวยไหม นี่คือดอกเกาลักเด้อ งามบ่พี่น้อง น้องกิ่งมาดูใกล้ๆ เวลามันนั่นมันสุกแล้วมันโลนน้ำมูนี่แหละจ้ะ คนเขาเจ้ามาเก็บก็มีอยู่ อ๋อนั่นเสร็จพอดีไม่ใหญ่พิน หัวงาวงากเสือสีน้ำเงินท่านะ เนี่ยซากุระสามต้นอ้อเนาะนี่ ดอกไม้ว่าท่านได้ปงดีเนาะทางนี้เนาะ
ยัง
ยังบ่งามปานใด
มันแบบว่า ปีนี้มันเป็นอะไรที่แบบ
อันนี้เขาก็เพิ่งเอามาใส่บ้างนี่
มันมันหนาว
ในอ่างใหญ่
มันร้อน หนาว
นี่แหละต้นซากุระพี่น้อง
อันนี้เขาเอามาใส่ไว้ตั้งนานแล้ว
ไม่กูพูดถึงอันนั้นน่ะ
อ๋อดอกไม้เออพอร้านหน้าร้อนเขาเอามาวางใส่เลย เวทีเวทีอันประกวดนางงาม
ห่านไทย บ่ได้เข้าดอกเข้าแล้วก็อดใจบ่ได้พี่น้อง
อุ้ย ของเต็มอันของมาเต็ม
เขามามื้อนี้ล่ะแต่ว่าเขาเราสิอดใจซื้อไปแล้วก็ไปเก็บกองไว้บัดนี้
ไปนู่นแน่ไปนี่แน่
ย่างนี้ย่างนี้ ย่างนี้ก่อนย่างนี้ก่อน
ฮะ
ฮะ
ไปนู่นแน่ ไปนี่แน่
เออบ่ได้กินเป็นตูเป็นตะไหม ช่วงนี้อันเขาเอิ้นหยัง
ช่วงขาเลาะ
ขาลอ ต้นอิหยังเกาะบ้านเฮาเขาเอิ้นหยังเกาะต้นซ้ำเอ้ย ต้นอะไรนะคะบ้านอืม ไม่ใช่
บานดอกบานไม่โรย
ดาวเรืองหามงเอ้ย
ไปทางนี้ไปทางโน้นเดี๋ยวเขาว่าหนู
มึงก็ไปดาวโรยน้ำกูเนาะ สิว่าหยังโอมึงลาป่วยบ่
เออ
ไปสันเขาไปหันกูสิไปเบิ่งยาสัน
เขามาว่าหมอ
ไปเบิ่งยาโบท็อกจักหน่อยมื้อนั้นซื้อไปบ่แม่นโบท็อก อืมมึงฟังภาษาสเวนบ่ออกบ่หึ ไปหายาโบท็อกก่อนพี่น้อง